สวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ทั้งชาวไทยและสปป.ลาวทุกคนเลยครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาของคลิปขอแจ้งข่าวดีก่อนก็แล้วกัน สิ้นเดือนนี้ มหาศึกคนชนเทพฉบับมังงะประกาศออกสองตอน ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ แฟนคลับอย่างพวกเราเลย ซึ่งก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นบทสรุปของคู่ที่หก ซึ่งมันก็น่าจะเป็นผลพ่วงมาจากการประกาศทำอนิเมะซีซั่นสองเอาละคลิปวิดีโอนี้ขอเสนอ Buddha ห้าวิถี ตัวละครยอดฮิตจากมหาศึกคนชนเทพ ชายผู้เป็นเสาหลักของมนุษยชาติ จนถึงตอนล่าสุด มังงะมีการเปิดเผยพลังของ Buddha จากสังสารวัฏหกภพภูมิมาแล้วห้าภพ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาย้อนรอยห้าวิถีของ Buddha และรวมไปถึงอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญในตอนที่ ห้าสิบเอ็ด ที่ถูกหยิบยกมาจากพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า พร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ผมจะไล่ไปตามลำดับวิถีต่างๆที่ Buddha ใช้ ขอเริ่มด้วยวิถีที่สี่พิภพอสูร จูอิชิเมนคันนน โล่อหิงสา แห่งปางกวนอิมสิบเอ็ดหน้า ปรากฏครั้งแรกในตอนที่ สี่สิบหก ว่ากันว่านี่คือโล่ที่มีพลังป้องกันไร้เทียมทาน ไม่มีเทพศาสตราชนิดใด ทะลวงผ่านผิวหนังของมันได้ จูอิชิเมนคันนนหรือปางกวนอิมสิบเอ็ดหน้า คือปรางโปรดอสูร เป็นภพที่อสูรทำการลบลาฆ่าฟันกันอย่างไม่หยุดหย่อน และพลังของโล่อหิงสานั้นมีไว้เพื่อป้องกัน หาใช่โจมตีไม่ แต่ว่าอีกสี่ตอนต่อมาในตอนที่ห้าสิบ โล่อหิงสานั้นถูกทำลายลงด้วยเงื้อมือของพญามารฮาจุน ผู้ฟาร์มคีป่ามาอย่างยาวนานด้วยร่างของเซโรฟุกุ จนจุติใหม่เป็นตำนานแห่งยมโลกฮาจุน โดยอาวุธที่ทำลายโล่นี้คือ สว่าน ที่มีอำนาจทะลุทะลวงแบบเจาะเกราะ พร้อมติดสถานะเลือดไหลและตาบอด พลังต่อมาคือ พิภพที่สองบาโตคันนนหรือ วิถีเดรัจฉานกวนอิมเสียนม้า หรือกระบองแห่งนิพพาน ปรากฏเมื่อตอนที่ สี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นฉากปะทะกับเซโรฟุกุ อาวุธของเซโรฟุกุนั้นคือคมมีดที่คล้ายกับหวีเสนียด ซึ่งอัดแน่นไปด้วยคมมีดปลายแหลมจำนวนมหาศาล และฉากการปะทะกันของตอนนี้นั้นเรียกได้ว่าติดตาตึงใจผมมากๆ เพราะทั้งคู่พุ่งเข้าหากันก่อนที่ Buddha จะสไลด์ลงไปที่พื้นคล้ายกับคุณสำออนจาก Attack on Titan ที่สไลด์ตัดหลัง และโดดฟันท้ายทอยของไททัน แต่ในคนชนเทพนั้น Buddha สไลด์ถีบหัวเข่าก่อนจะใช้กระบองฟาดไปที่ชายโครงของเซโรฟุกุเล่นเอาซะน้องเซโร่กระอักเลือดออกมาเป็นโลหิตหยดติ๋งๆเลยล่ะ เรียกได้ว่าท่านี้ได้คะแนนเต็มสิบจากผู้ชมฝั่งเทพเลยล่ะ <laughs> แถมยังทำเอาน้องเกลเนี่ยกระโดดโลดเต้นดีดาดีดาเหมือนกระดีได้น้ำด้วยนะ เฮ้ย จนทำเอานอนเซโร่ถึงกับปะทุความโกรธและเปลี่ยนโหมดเป็นกระบองสามท่อน และพลังต่อมาที่ Buddha ใช้ วิถีที่หนึ่งพิภพสวรรค์เนวอิรินคันนนเทวาโลกาหอกสิบสองเทวะซึ่ง Buddha ใช้รับมือกับกระบองสามท่อนที่มีปลายเป็นใบมีดของเซโรฟุกุซึ่งฉากนี้ Buddha ได้แสดงกายกรรมโชว์เทพอีกแล้วด้วยการกระโดดขึ้นไปในอวกาศเออไม่ใช่อวกาศอากาศครับผมและสวิงสามร้อยหกสิบองศาก่อนใช้ปลายแหลมของหอกฟาดใส่ลำตัวของเซโร่จนได้รับบาดเจ็บเป็นแผลฉกรรจ์และฉากเนี้ยปรากฏในมังงะตอนที่สี่สิบแปดและพลังต่อมาที่ Buddha ใช้คือวิธีที่สองพิภพมนุษย์ฟุกุเคนจาคุคันนนบ่วงบาทแห่งการไม่ย่อท้อเป็นรูปแบบของอาวุธดาบสั้นมือเดียว ใช้รับมือกับพายุคมมีดของเซโรฟุกุ ปรากฏครั้งแรกในตอนที่สี่สิบแปดนี่คืออักษยาดาบวาจาไม่เสื่อมคลายซึ่งดาบสั้นของ Buddha นั้นสามารถใช้รับมือพายุดาบของเซโรฟุกุได้อย่างสบาย และยังสามารถสร้างรอยขีดข่วนที่บริเวณลำคอของพญามารจนมีเลือดไหลซึมออกมาจี๊ดหนึ่งด้วยนะ ทั้งสี่วิธีที่ผมกล่าวไปเนี่ยเป็นวิธีการต่อสู้เพื่อความสันติเพื่อดึงสติของเซโรฟุกุให้กลับมาเป็นเทพที่ดีงามเช่นเดิมรวมถึงตอนปะทะกับฮาจุนด้วยเข้าสู่พลังที่ห้าปรากฏในตอนที่ห้าสิบเอ็ดตอนล่าสุดวิธีนี้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในย่านมุมหนึ่งของโซเชียลวิถีที่ห้าเพตาพิภพเปรตไม่ไม่ใช่ขณะเปลี่ยนวิถีเปรตนะ Buddha ถูกความเกลียดชังเข้าแทรกแซงจิตใจกงล้อภาวนาคายแผ่นพระคัมภีร์เป็นสีดำอารมณ์เปลี่ยนศาสตราเปลี่ยนเขียวสงครามของเทพผู้โหดร้ายโคจินอวตารแห่งเมียวโอแทนที่จะเป็นภพเปรตแต่กลับเป็นภพนรกซึ่งเขียวนี้ขนาดฮาเดสผู้ปกครองขุมนรกเฮลเฮมยังยกย่องว่ามีความน่ากลัวเป็นอย่างมาก damage จากเคียวสงครามนั้นสามารถเจาะทะลวงผ่านเกราะป้องกันของฮาจุนได้แถมส่วนหัวของเคียวที่เป็นสิงโตยังสามารถปล่อย damage ออกจากปากสิงโตได้อีกด้วยทำเอาฮาจุนหน้าสั่น stun ไปหนึ่งวิเลยล่ะและวิธีนี้คาดการเอาไว้ก่อนนะว่าจะเป็นวิถีนรกหรือวิถีที่หกนั่นแหละชื่อญี่ปุ่นคือโชคันนนเป็นปางโปรดสัตว์ในนรกแต่ในมังงะเนี่ยตีความหมายว่าเหมือนจะเป็นด้านมืดของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพลังที่พระพุทธเจ้านั้นไม่ต้องการที่จะใช้และตอนนี้หลายๆคนก็เฝ้ารอคอยถึงเซนจูคันนนพลังแห่งพิภพเปรตนี่ก็คือพลังทั้งห้าวิถีของ Buddha ที่ถูกเปิดเผยมาแล้วในฉบับมังงะและคาดการณ์ว่า เร็วๆนี้อาจจะจบศึกคู่ที่หกซึ่งก็ไม่แน่ว่าสองตอนในสิ้นเดือนนี้อาจจะเป็นบทสรุปของคู่ที่หกก็ได้ส่วนประวัติของพญามารฮาจุนนั้นผมคิดว่าน่าจะไม่มีการย้อนแล้วล่ะเนื่องจากฮาเดสได้บอกถึงที่มาที่ไปของพญามารฮาจุนมาจนหมดสิ้นแล้วเอาละเนื้อหาต่อไปคือเข้าสู่ฉากเหตุการณ์สำคัญที่อ้างอิงมาจากพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านั่นก็คือฉากพญามารฮาจุนใช้ skill ยิมนาสติกลีลาเจาะบาทาของ Buddha จนทะลุเกิบช้างดาวจนโลหิตสาดด้วยเหตุการณ์นี้นะผมขอนำทุกคนเข้าสู่วิชาพระพุทธศาสนาในเรื่องของพระเทวทัตอ้างอิงจากพระวินัยปิฎกเล่มที่เจ็ดจุลวรรคภาคสองพระเทวทัตทำปุโรหิตตุบบาท พระเทวทัตเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุปปพุทธะผู้ปกครองกรุงเทวทหะแห่งแคว้นโกริยะแถมยังเป็นประยูรญาติใกล้ชิดกับราชวงศ์สักยะอีกด้วยนะ พระเทวทัตเนี่ยมีศักดิ์เป็นพระญาติวงศ์กับพระพุทธเจ้าโดยพระเทวทัตเนี่ยมีอายุใกล้เคียงกับพระพุทธองค์อีกด้วยพระเทวทัตนั้นออกบวชพร้อมกับพระราชาและเจ้าชายแห่งสักยะวงศ์รวมหกพระองค์ผมขอไม่เอ่ยนามนะเดี๋ยวจะยาวซึ่งพุทธองค์เป็นผู้ทรงอุปสมบทให้ซึ่งหลังจากบวชได้ไม่นานเจ้าชายทั้งหมดได้บรรลุโสดาบันและพระอรหันต์ยกเว้นแต่พระเทวทัตเท่านั้นที่ทำได้เพียงโลกิยสมาบัติเรื่องราวหลังจากบวชของพระเทวทัตนั้นพระเทวทัตได้ละความเพียรในการบำเพ็ญสมณธรรมอันสมควรเพราะหลังจากได้ฤทธิ์อาโรกิยญาณพระเทวทัตได้ประพฤติร้ายกาจด้วยการแสดงฤทธิ์แปลงกายพร้อมทั้งเหาะเหินเดินอากาศให้เจ้าชายอชาตศัตรูเห็นเพื่อให้ยินยอมเป็นศิษย์ของตนแถมยังยุยงส่งเสริมให้เจ้าชายอชาตศัตรูปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระราชบิดาเพื่อขึ้นครองราชสมบัติของแคว้นมคธอีกด้วย นอกจากการยุยงส่งเสริมแบบผิดๆแล้วพระเจ้าอชาตศัตรูยังกระทำปิตุฆาตอีกด้วยแถมพระเทวทัตยังได้พยายามลอบปลงพระชนพระพุทธเจ้าอีกหลายครั้งเลยล่ะเช่นปล่อยช้างตกมันเข้าทำร้ายพุทธองค์จ้างนายธนูสิบหัตถ์ไปรอบยิงพุทธองค์แต่ทุกครั้งก็ไม่สามารถทำอะไรพุทธองค์ได้เลยและกลับกลายเป็นว่าผู้ที่ถูกส่งไปทำร้ายพุทธองค์นั้นเกิดศรัทธาและเคารพในตัวพระพุทธเจ้าจนหมดสิ้นทำให้พระเทวทัตนั้นลงมือพยายามลอบปลงพระชนด้วยมือของตนเองโดยการกลิ้งหินให้ตกจากหน้าผาเขาคิชกูฏใส่พระพุทธเจ้าแต่เศษหินกลับกระเด็นไปไกลจากพระพุทธเจ้าอย่างน่าอัศจรรย์แต่ถึงกระนั้นสะเก็ดหินก็ทำให้พระพุทธองค์ทรงห่อเลือดพระโลหิตที่ข้อพระบาทและเหตุการณ์ในมังงะ มหาศึกคนชนเทพตอนที่ห้าสิบเอ็ดนั้นที่พญามารแทงใส่เท้าพระพุทธเจ้าก็คือเหตุการณ์พระเทวทัตกลิ้งหินใส่พระพุทธเจ้านั่นเองและในท้ายที่สุดแม้ว่าพระเทวทัตจะเกิดสำนึกผิดและขณะเดินทางไปขอขมาต่อพระพุทธเจ้าแต่ก็มิอาจสำเร็จเนื่องด้วยการกระทำนั้นเป็นการกระทำที่เลวร้ายและรุนแรงจนสุดท้ายพระเทวทัตต้องถูกธรณีสูบลงสู่อเวจีมหานรกณริมสระโบกขรณีหน้าวัดเชตวันมหาวิหารและนี่ก็คือพุทธประวัติฉบับย่อจากเหตุการณ์ในตอนที่ห้าสิบเอ็ดของมังงะมหาศึกคนชนเทพนั่นเองก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าพญามารฮาจุนเนี่ย จะถูกธรณีสูบหรือเปล่านะ อาจจะเป็นภพสุดท้ายภพที่ ห้า เซนจูคันนนวิถีเปรตซึ่งอาจจะทำ damage แบบ เอ โอ อี Area Effect โดยมีมือเปรตผู้หิวโหยมากมายมหาศาล ดึงขาของฮาจุน และสูบลงสู่ธรณี อันนี้ผมมโนล้วนๆเลย <laughs> โอ้โห แล้วถ้าสเกลมาแบบที่ผมมโนนี่คือ โอ พี สุดในเรื่องเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมแล้วเจอกันใหม่คลิป